ทำอะไร
รดน้ำผัก
มาหดน้ำผัก
โอ้
โอ้ ป้าผักงามแท้
เก่งแท้ดูบอกว่าเด้อ
ฮะ
เก่งแท้ดูแท้
มาดูแท้หนาวกันดอกกระเดียไหม
โอ้ ยบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะดีก็ซื้อเพิ่น
โอ้
เฮาบ่มีรายได้รายดีหยัง
ย อ้าว
อีหยังเฮาก็บ่ได้จบนำเพิ่น
เออบ่ได้จบสูง
บ่ได้จบสูงบ่ได้เรียนหนังสือหนังสืออันใดพวกงูงูปลาปลาก็เฮ็ดไปซั่นล่ะพอให้ได้บ่ได้ซื้อเพิ่นพอให้ทุนค่าแรงทุนค่าใช้จ่าย
โอ้ ปาด
แต่ว่าวิศวกะวิวิศวกรเฮ็ดบ่ได้ดอกบ่ได้เรียนก็ได้แต่ว่าวิศวกะเฮ็ดเก่งมาก
<laughs> วิศวกะอิหยังกะเกษตร
กาหยังจะออกไปจ้ะ
โอ
บ่มันกะบ่มันกะเกษตรแล้วกะแบบเขาถือแฟ้มเลยนี่แหล้วแต่ว่าข่อยบ่ได้ถือแฟ้มคือเขา
้ โอ้
พวกวิศวกรเขาสิถือแฟ้ม
เออ
เขาสิได้ออกแบบอันอย่างโน้นอย่างนี้นะ
อ้อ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 
ข่อยไม่จังซั่นแล้วข่อยก็เฮ็ดวิศวกะแล้ว
เออ นี่
มื้อนี้กูสิดำนา
เออ
กูต้องกะ ต้นนี้กูใส่นี่ต้นนี้กูใส่นี่ต้นนี้กูใส่นี่
เออ
ให้นี่กูสิหมดสองร้อย
โอ้
คือกะเอา
<laughs> ก็นี่วิศวกะ
เออให้นี่ต้องหมดร้อยห้าสิบ
เออ
กะเอา
โอ้ โอ้เราเห็นเราเราจบป สี่แล้วเลย
กูสิเอาคนงานประมาณ
เออ
สิบห้าคน
เออ
สองมือกูก็แล้วเสร็จคือกะเอา
เออ โอ้บ่ต้องวิศวกร
เออมาต้องวิศวกรเอาวิศวกะก็ดีแล้วหมูบักฮุ้งบักหอย
เป็นวิ วิศวกะ <laughs> เออ
ระยะ
ห้างเท่าไหร่
สองเมตรห่างสองเมตรทั้งสี่ข้อยก็
กะเอา
เอา คันว่ากะบ่ถูก เอาตารางว่ามามัดมันก็ถือคือข่อยกะเอา
โอ้เนี่ยก็
วันนี้ข่อยก็คือเรียกว่าเจ้าของนี่มีความสามารถเฮ็ดสู้ ให้ครอบครัวจนมาได้มาขึ้นมาปานนี้ล่ะ
เอ
ได้อยู่ได้กินก็บ่มีหน่อยบ่มีหลาย
อ ย้อนวิศวกะเนี่ย
แต่ว่าบ่ขาดบ่ขาดบ่เขิน
โอ้
ย้อนทุนลำเนาปัญญาของข่อย
โอ
กู้กูเรียนหนังสือบ่ออกปัญญากูต้องมีความรู้กูบ่มี
เออ โอ
ปัญ้ญากูต้องมีกูต้องเอาวิศวกะ
ป้า โอ้ป้าแล้วคือเก่งแท้
ทำอันไหนก็จังซี่ล่ะเห็นบ่ของคนบ่เป็นข้องเลย
เออ
ของข่อยมันเป็นข้องเนี่ยเนี่ยเบิ่งดู
เออเนี่ยเนี่ยวิศวกะเนี่ยนี่
วิศวกะเนี่ยเขาเอาไม้แทกแทกไปได้เลยนะ
โอ้
เนี่ยเขาเลยไม่ได้ทำวิศวกรไม่เป็นไรหรอก
ทำวิศวกะ
ทำวิศวกะก็มีเงินเก็บได้
เอ อพี่น้องวิศวกะคือกะ
ไม่ได้รักคนไม่ไม่ได้ขโมยคนไม่เป็นไรใช่ไหม
เออ
เออถูกต้อง
โอ้แล้ววิศวกะพี่น้องวิศวกะคือเรากะเอา
มีอย่างเดียวไม่ได้ซื้อโน่นซื้อนี่
เออ
ไม่มีลูกน้อง
โอ้วิบ่ต้องมีจบวิศวกรไปถือแฟ้มไปสั่งลูกน้องอันนี้วิศวกะ
เพราะว่าก็ ก็ก็วันที่มีปัญญาเฮ็ดจังสี่เพราะว่า
เออ
อยากเรียนหนังสือ
เออ
เห็นเขาทำงาน เห็นเขาทำงานวิศวกรเนี่ยเขาโก้เด้
เออ
เขาเป็นพ่อแม่เขาต้อง
เออถือถือแฟ้ม
เอ้ยถือแบบให้เด็กให้ลูกให้ลูกน้องถือแฟ้มน้ำกล
เออ
ตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้
อ่าของของเจ้าของเป็นวิศวกะ
อันนี้ทำงานสวนตัวสวนตัวผัวก็ไม่ได้มาทำสวนตัวอีหลีอ่ะ
โอ้ ส่วนตัวอีหลีอันนี้
ค่ะนี่เท่านี้แหละค่ะวิศวกะ
พูดละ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 วิศวกะวิศวกะบายบายเพิ่นนะ
ขอบคุณค่ะ
บายบายเพิ่นนะทั้งเนี่ยทั้งพี่
ไหนอ่ะ
เพีย
คนที่ไหนอ่ะโอ้บายบายค่ะ
เพีย <laughs>
บายบาย
บายบาย